สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาถักกระเป๋า NEON นะคะ โดยใช้ไหมลีโลค่ะ อุปกรณ์ก็จะมีไหมพรม เข็มโครเชต์กรรไกร แล้วก็เข็มเย็บไหมพรมนะคะ เริ่มเลยค่ะ นี้โซ่เราจะเริ่มการเริ่มถักอันเนี้ย เราจะถักโซ่ที่ห้าสิบห้าโซ่นะคะ การถักโซ่ก็คือการพันไหมพรม แล้วก็ดึงผ่านห่วงค่ะ นี่นะคะ ค่ะ ก็ถักไปเรื่อยๆจนกว่าเราจะได้ห้าสิบห้าโซ่นะคะ ต่อไปก็จะเป็นแถวที่สองนะคะ ก็คือเราจะถักเป็น half double crochet นะคะ หรือว่าสัญลักษณ์ ก็จะใช้ตัว T นั่นเองค่ะ ก็คือจะพันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วเราก็จะนับย้อนมานะคะ หนึ่ง สอง สาม เราจะมาจิ้มกันที่โซ่ที่สี่นะคะ พันหัวเข็มหนึ่งครั้ง แล้วก็จิ้มลงไปที่โซ่ที่สี่ค่ะ ก็จะได้ขึ้นมาแบบนี้นะคะ เป็นสามเส้น แล้วก็พัน พันไหมพรมอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ดึงผ่าน หมดเลย นะคะ แล้วก็ทำต่อในช่องถัดๆไปได้เลยค่ะ ก็ทำซ้ำจนจบแถวเลยนะคะ โอเคค่ะ อันนี้ก็จะจบแถวแรกนะคะ ก็ ถักลงไป เนี่ยค่ะ แล้วก็อันนี้คือห่วงสุดท้าย ค่ะ นี่คือจบแถวที่หนึ่ง ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ แถวถัดไปก็ต้องขึ้นโซ่สองก่อนนะคะ ถักโซ่สอง แล้วก็ พลิกกลับ แล้วเราก็จะ เริ่มถัก half double crochet ลงไปในช่องเหมือนเดิมค่ะ เริ่มก็จะเริ่มตรงช่องนี้นะคะ ก็ถักทุกช่องไปจนถึง จบแถวเลยนะคะ ก็เราจะถักอันนี้ค่ะ ถักให้ได้ สามสิบห้า แถวนะคะ ก็จะได้ขนาดโดยประมาณก็จะประมาณ ยี่สิบห้าคูณยี่สิบเก้า เซนก็คือก้นกระเป๋าค่ะ ค่ะ อันนี้เราถักจนได้ครบ สามสิบห้า แถวแล้วนะคะ ก็จะได้ขนาดประมาณนี้ค่ะ ต่อไปเราจะเริ่มถักตัวกระเป๋ากันเลยนะคะ เราจะเริ่มกันที่ถักที่ด้านนี้นะคะ ด้านนี้ค่ะ ตัวกระเป๋าเราจะถักเป็นลายของ double crochet นะคะ เราก็จะเริ่มต้นถักโซ่สามค่ะ แล้วก็โซ่อีกหนึ่งเพื่อที่จะเป็นตัวกั้นระหว่าง double crochet ของเรา เอ่อ เราจะจิ้มลงตรงนี้นะคะ ช่องระหว่างตรงนี้ ระหว่างแถวเนี่ยค่ะ ตรงนี้ ค่ะ โซ่หนึ่ง double crochet แล้วก็โซ่หนึ่ง ก็ double crochet ค่ะ ก็ถักไป เรื่อยๆ ถักซ้ำไปจนจบแถวเลยนะคะ อันนี้เราจะถักวนรอบก้นกระเป๋าเลยนะคะ ค่ะ แล้วก็ตอนนี้เราถักมาใกล้จะถึงมุมแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าตรงมุมเราจะทำยังไง เนี่ยค่ะ ตรงมุมจะเป็นตรงนี้นะคะ ก็คือพันหัวเข็มแล้วก็ถัก double crochet ลงไป เหมือนปกติอะค่ะ อ่า แล้วทีนี้ก็ โซ่หนึ่งเหมือนเดิม แล้วก็ หมุน ก็พันหัวเข็ม ตรงนี้ก็คือมุมที่เราจิ้มลงไปเมื่อกี้นะคะ เราก็ ข้ามหนึ่ง ข้ามหนึ่งช่องตรงนี้ แล้วก็มาจิ้มตรงนี้ค่ะ นี่ค่ะ มันก็จะเป็นมุมขึ้นมาประมาณนี้นะคะ ก็ถัก แพทเทิร์นเดิมต่อไปเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ถักวนมาแล้วนะคะ จะจบแถวแรกของตัวตะข่ายค่ะ อ่า พอถึงตรงนี้เราก็จะจบแถวนะคะ โซ่หนึ่ง แล้วก็เราจะจบแถวที่โซ่ที่สามนะคะ ก็คืออันเนี้ยหลักแรกตรงเนี้ยเป็นโซ่สามโซ่ แล้วก็นับหนึ่ง สอง สาม แล้วก็จิ้มเข้าไปตรงโซ่ที่สามนะคะ ก็จะได้หน้าตาแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูอีกทีค่ะ ก็คือนับโซ่หนึ่ง สอง สาม แล้วก็จิ้มเข้าไปตรงนี้ แล้วพันไหมพรม แล้วก็ดึงผ่านเลยนะคะ นี่ค่ะ แล้วต่อไปก็เราจะขึ้นแถวที่สองแล้วนะคะ ถักโซ่สาม อ่ะ อย่างนี้นะคะ แล้วก็ต่อด้วยโซ่อีกหนึ่ง ถัก double crochet ลง ก็คือลงในหลักที่เป็น double crochet ถักให้ตรงกันเลยนะคะ จะเป็นจิ้มตรงช่องนี้ค่ะนี้ก็ถักวนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ถักจนได้ความสูงของตัวตะข่ายเนี่ยค่ะ ประมาณ ยี่สิบห้า เซนติเมตรนะคะตอนนี้เราได้ความสูงของกระเป๋าที่เราต้องการแล้วนะคะ แล้วเราจะมาถักขอบกระเป๋าตรงนี้นะคะ ด้วยเราจะใช้ไหมเป็นเปลี่ยนสีเป็นสีส้มนะคะ ตอนนี้เราจะมาสอนวิธีเปลี่ยนสีไหมนะคะ ก็คือตรงนี้เราอย่าเพิ่งจบแถวนะคะ ก็ใส่เข็มเข้าไปตรงนี้แล้วก็จิ้มเข้าไปที่ตรงที่เราต้องจบแถวก็คือโซ่ที่สามของแถวนี้นะคะ ก็คือจิ้มเข้าไปแล้วก็เราจะใช้ไหมเส้นใหม่ เป็นตัวถักนะคะ ก็คือพันไหมเส้นใหม่ แล้วก็ดึงออกมาตรงนี้ นี่คือวิธีเปลี่ยนสีไหมพรมนะคะ โอเค ตอนนี้เราก็ จะถัก ขอบตรงนี้ด้วยการถัก X หรือว่า Single Crochet นะคะ ถักโซ่หนึ่งครั้ง แล้วก็ จิ้มลงไปในช่องตรงนี้นะคะ ถัก X ค่ะ แล้วก็ตรงให้มันตรงกับ Double Crochet ของเราตรงนี้ก็คือถักลงไปอีกหนึ่งครั้งค่ะ โดยที่เราจะถักครอบไอหางไหมตรงนี้ไปด้วยนะคะ เพื่อเป็นการเก็บไหมไปในตัวค่ะ นี้เราก็ถักไปเรื่อยๆเลยค่ะ ถักประมาณ สองถึงสาม แถวก็แล้วแต่ความต้องการของเรานะคะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ถัก Single Crochet ได้สามแถวแล้วนะคะ ก็เป็นขอบกระเป๋าค่ะ ตอนนี้เราจะมาจบแถว แค่สามแถวก็พอนะคะ ก็จบแถวเลย ถัก Single Crochet แล้วเราจะจะจบแถวกันตรงนี้นะคะ อ่า แล้วก็พอเราจะจบแถวเราก็มา ที่ห่วงแรกตรงนี้นะคะ จิ้มเข้าไปที่ห่วงแรกของแถว จิ้มเข้าไป แล้วก็เลื่อนห่วงจบแถว ก็ดึงออกมา นี่พอเราจบแถวเสร็จแล้วนะคะ ก็จะเหลือหางไหมแบบนี้ เราจะเก็บซ่อนอีกทีตอนที่เราเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เราก็จะมาทำ ขอบกระเป๋าค่ะ ขอบกระเป๋าก็เราจะมาทำ อ่า เรามาดูที่ก้นกระเป๋าก่อนนะคะ มันจะเป็นสี่เหลี่ยม ตรงนี้ค่ะ มันจะเป็นสี่เหลี่ยม ก็คือเราจะทำตรงขอบเนี่ยค่ะ สี่เหลี่ยม มุม มุมของก้นกระเป๋าจะอยู่ตรงนี้ เราก็คือ เริ่ม ให้มัน เราจะทำเป็นสันขึ้นมาตรงนี้ค่ะ ก็คือเราจะทำทุกๆมุมก็จะเป็นสี่มุมนะคะ วิธีเริ่มเราก็จะมาเริ่มตรงมุมของก้นกระเป๋าก็จะเป็นตรงนี้นะคะ ตรงนี้ค่ะ จิ้มเข้าไป แล้วเราก็จะใช้ไหมสีส้ม ถักเป็น single crochet นะคะ ก็จิ้มลงไปใน ทุกช่องเนี่ยค่ะ ช่องละสองครั้งนะคะ ถัก single crochet สองครั้ง หนึ่ง สอง แล้วก็ข้ามไปช่องถัดไปก็ถัก single crochet สองครั้ง ทำไปเรื่อยๆเลยค่ะ ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ตอนนี้เราก็ใกล้จะจบแถวแล้วก็ทำให้จบแถวเลยค่ะ แล้วก็ถักอีกนิดนึงนะคะ อีกทีหนึ่งลงไปเพื่อที่เราจะได้ให้มัน กลืนกับตรงขอบเนี่ยค่ะ ก็คือจิ้มเข้าประมาณข้างบนเนี่ยค่ะ อ่า แล้วก็ เดินห่วง แล้วก็ตัด ตัดไหมได้เลยค่ะ เดี๋ยวเราจะมาเก็บอีกทีนะคะ แต่ว่าตอนนี้เราก็ไปทำอีกสามมุมที่เหลือก่อน ค่ะ ตอนนี้เราก็ถัก ตรงขอบกระเป๋าตรงนี้เสร็จแล้วนะคะ ก็จะได้ประมาณนี้ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ นะคะ ตอนนี้เราจะมาสอนทำหูกระเป๋ากันค่ะ หูกระเป๋าเราจะทำเป็นเส้นแบบนี้นะคะ ก็คือเราจะขึ้นด้วยโซ่ถักโซ่หนึ่งร้อยแปดสิบโซ่นะคะ แล้วก็ถักวนรอบโซ่ค่ะ ถักวนรอบโซ่หนึ่ง หนึ่งรอบก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้นะคะ ตอนนี้เราก็มาขึ้นโซ่กันเลยค่ะ ถักโซ่ ถักไปเลยนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบโซ่ หรือว่าถ้าอยากได้ความสั้นความยาวเท่าไหร่ก็ เอาที่เราต้องการเลยนะคะ ได้ จำนวนโซ่ครบแล้วนะคะ หนึ่งร้อยแปดสิบโซ่ พอเราได้หนึ่งร้อยแปดสิบโซ่เสร็จเราก็ จะถักวนรอบโซ่นะคะ แต่ก่อนที่เราจะถักวนก็คือเราต้องถักโซ่หนึ่งก่อน ถักโซ่เพิ่มอีกหนึ่ง แล้วก็จิ้มลง ในโซ่ที่หนึ่งร้อยแปดสิบนะคะ หรือว่าโซ่ที่สองถัดจากเข็มเนี่ยค่ะ ก็คือจะเป็นตรงนี้นะคะ ก็คือถัก single crochet ลงในโซ่ค่ะ ตอนนี้เราถัก รอบโซ่ได้ได้ข้างหนึ่งนะคะ ยังไม่รอบก็คือเนี่ยค่ะ แล้วเราก็จะมาถัก มาถึงตรงนี้นะคะ ก็เดี๋ยวจะ ถักวน ช่องสุดท้ายตรงนี้เราจะถักไปสามครั้งนะคะ ก็คือถัก single crochet ลงในช่องเดียวกันสามครั้ง แล้วอันนี้ได้สองครั้งแล้วนะคะ ครั้งที่สามเราจะหมุนนิดนึง นะคะ โอเค ตรงนี้ครบสามแล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะถัก อีกด้านหนึ่งของโซ่ ก็ถัก single crochet ทุกช่องเหมือนเดิมค่ะ ค่ะ ถักไปจนจบแถวเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราจะมาจบ สายกระเป๋ากันแล้วนะคะ ก็ ถักลงไปใน แล้วช่องสุดท้ายก็ถักเป็น สอง เอ็กซ์ นะคะ แล้วก็จบแถวค่ะ ก็ดึงออกได้เลยค่ะ ตอนนี้เราจะมา เก็บ หางไหมตรงนี้นะคะ ก็เนี่ยค่ะ เราจะใช้เข็มเย็บไหมพรมในการเก็บหางไหมนะคะ เข็มรุ่นนี้เป็นของ Clover นะคะ จะมีด้วยกัน เนี่ยค่ะ จะมีสามไซส์ ซึ่งตอนนี้เราจะใช้ไซส์นี้นะคะ ถ้าตัวนี้มันจะใหญ่เกินไป อันนี้มันก็จะเล็กเกินไป โอเค วิธีเก็บไหมเราก็คือ เราจะสอดไหมเข้าไปในชิ้นงานตรงนี้นะคะ แล้วก็พอเราสอดอย่างนี้แล้วเราก็ย้อนกลับมาสักหนึ่งครั้งนะคะ เพื่อให้มันแน่นขึ้น โอเค ประมาณนี้ค่ะ แล้วเราก็ตัดได้เลย แล้วด้านนี้เราก็เก็บเหมือน เหมือนเมื่อกี้นะคะ ก็เก็บเหมือนกัน อันนี้เป็นกระเป๋าที่มีเศษไหมอยู่นะคะ เราก็เก็บให้เสร็จหมดเลยทุกทุกด้านนะคะ ตรง เนี้ยค่ะ ไหมที่มันเหลืออยู่เราก็เก็บให้หมดแล้ว ค่ะ ตอนนี้เราก็เก็บไหมเสร็จเรียบร้อยทุกด้านแล้วนะคะ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้ค่ะ ตอนนี้เราจะมาติดหู เราจะติดด้านที่มันกว้างนะคะ ก็จะเป็นด้านนี้ หูกระเป๋าเป็นหน้าตาแบบนี้ค่ะ ก็จะใส่หูไปในช่องที่แปดนะคะ อันนี้เราจะใช้วิธีการผูกนะคะ อ่า ผูกก็จะผูกประมาณนี้ค่ะ นี้นะคะ แล้วก็ใส่อีกด้านหนึ่ง ก็จะเป็นช่องที่แปดเหมือนกันนะคะ การติดหูอ่ะ มันก็คือทำได้หลายวิธีนะคะ หรือว่าถ้าใครที่ไม่ชอบผูก อยากได้ที่มันแบบ เรียบร้อยหน่อย เราก็จะใช้วิธีเย็บ ถ้าเย็บเราก็จะสอดจาก ด้านนอกนะคะ สอดจากด้านนอกเข้าไป แล้วก็ เย็บ เนี่ยค่ะ ก็คือดึงขึ้นมาแล้วก็เราอาจจะเย็บประมาณอย่างนี้ ก็จะได้ชิ้นงานที่แบบเรียบร้อยหน่อย แล้วเราก็ต้องเช็คด้วยนะคะว่าสายของเราต้องไม่บิด ก็คือเนี่ยค่ะ ไล่ๆให้สายเราไม่บิด โอเค แล้วก็นับแปดช่องค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ก็ใส่เข้าไป อ๋อ ต้องใส่จากด้านในนะคะ ถ้า ถ้า ถ้าจะผูกต้องใส่จากด้านใน ประมาณนี้ค่ะ แล้วก็เราก็ ติดอีกข้างหนึ่งนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ค่ะอันนี้ก็เสร็จแล้วนะคะ ก็จะเป็นประมาณนี้ค่ะ